ลูกแระสามีอยู่กันเป็นครอบครูมีลูกสาวหนึ่งคนลูกคิดว่าลูกโชคดีแล้วที่มีลูกสาวคนนี้เพราะเขาเป็นคนที่ช่างพูดและก็เรียนหนังสือเก่งอยู่ในระดับต้นๆ พูดอะไรไปเขาก็สามารถที่จะเข้าใจได้และเขาเข้าใจความรู้สึกของเราและผู้อื่นได้สามารถที่จะสอนเพื่อนที่เรียนด้วยกันได้กิจกรรมของทางโรงเรียนเขาสามารถที่จะแสดงออกได้ดีคุณครูทุกคนชื่นชมเขาในวันศุกร์ที่กวมิถุนายน 2,543เวลาประมาณ16.30นลูกและสามีได้ไปรับเขาที่โรงเรียนเพื่อที่จะไปงานสมัมมนาที่บริษัทจัดขึ้นที่อำเภอหัวหินเราหวังว่าเราจะไปสนุกและก็พักผ่อนกันที่นั่นเพราะเขเป็นเด็กที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ณวันนั้นลูกก็ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูเขาอีกเลยเนื่องจากาเหตุเกิดที่บานแพ้วสมุทรสงครามรถเกิดเสียหลักพุ่งชนรถสองแถวที่จอดอยู่ฝา,ากระโปรงรถด้านหน้าเปิดออกมาชนศีรษะของลูกสาวลูกจนสมองกระจาย เสียชีวิตทันทีขณะดนั้นเธออายุสี่ขวบสามีของลูกกบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนตัวลูกเองต้องนอนอยู่โรงพยาบาลหมดสติอยู่ถึงสี่สิบสี่วัน oh. ทุกคนที่ไม่เยี่ยมคิดว่าไม่รอดลูกเองถึงแม้จะไปได้นอนหลับหมดสติ แต่ก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยลูกต้องผ่าตัดที่กรามสองครั้งหลังจากที่หายแล้วก็หมั่นทำบุญให้กับเขาลูกได้มีโอกาสเข้าวัดพระธรรมกายเมื่อปีพุทธศักราช2544โดยมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ชักชวนประกอบกับลูกก็มีญาติได้เข้ามาวัดด้วย เมื่อก่อนลูกไม่ค่อยจะได้ทำบุญแต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้ได้สร้างพระธรรมกาประจำตัวให้กับลูกสาวและตัวเองพร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็สร้างองค์พระและลานธรรมถวายแด่พระสังคาติการในนามลูกสาวหนึ่งองค์หนึ่งแผ่น ส่วนสาม,มีก็ได้บวชให้ลูกสาวยี่สิบวันปัจจุบันนี้ลูกก็ได้ใส่บาตรทุกวันแล้วก็ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายอีกหลายหลายบุญ<ะ>อยากจะเรียนถามหลวงพ่อเป็นกระคอ,อ่งนี้ค่ะเนี่ยสั้นดีหนึ่งเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแล้วก็มีการพัดพรากจากกันมีกรรมอันใดที่ลูกเคยก่อขึ้นหรือครอบครัวเคยทำคะ สองบุญที่ลูกได้ทำให้เขาโดยเฉพาะสร้างองค์พระให้นะี่ยเขาจะได้รับหรือไม่สามอันนี้น่าสนใจเขานี้ลงมาเกิดใช่หรือไม่<อ>สงสัยจะไปถามใครกับรูที่มีรถิยมทางนี้เนี่ย<อ>เขานี้ลงมาเกิดใช่หรือไม่แล้วจะมาเกิดเป็นลูกของลูกได้อีก,กหรือไม่ สีจะทำอย่ยงางไรเพื่อที่จะให้เขามาเกิดเป็นลูกของลูกอีกอ้ผูกพันมากทีเดียวฟังควากกำลังหนารักทีเดียวสี่ขวบตอนเด็กๆน,นารักทีเดียวนะเด็กเนี่ยทุกคนเหมือนผลไม้เงี้เหมือนลูกแมวเล็กๆพอโตขึ้นมันหน้าค้อกระโหลกเพอาะเขาเริ่มจะเป็นตัวของตัวเองแล้วนี่นะ มเดือดึงก็มีเราเหมือนแมวอะดึงหางมันจะไปทางหัวเดึงหลังมันก็งอตัวพอดึงท้อมันก็โกงดือดึงแต่ตอนเล็กๆนี่น่ารักไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเนี่ยอยู่ตรงกุฏิเทียการภาวนาเห็น พ่อนกแม่นกสอนลูกนกให้บินให้หัดอาบน้ำอะไรเออมันก็น่ารักดีนแต่สักพักเดี๋ยวพอมันโตทางกันเห็นไล่ตีกันตีกันสบันนันแหละเออกับแปลกดีเหมือนกันเลยหน้าโอมิตอนนี้ก็น่ารักดีแหละโตขึ้นจะน่ารักหรือเปล่าหน้ามาดูเลย ลูกสาวประสบประเหตุเมื่ออายุสี่ขวบตายไปแล้วตายใหม่ๆนะเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนะพราะยังติดสัญญาว่าเป็นเด็กครับสี่ขวบอัะก็วนเวียนอยู่กับพ่อครับแม่นะต่อแรกเนะี่ยพอหลุดออกมาเนะี่ยจากร่างกายเดิม ก็มีรูปร่างเหมือนเดิมความรู้สึกกันเดิมตกใจพราเห็นพ่อกับแม่เนะี่ยมีอาการบาดเจ็บ,บพ่อบาดเจ็บนิดหน่อยแต่แม่บาดเจ็บเยอะได้ตามพ่อไปทุกขนทุกแห่งเลยเนะี่ยโอ้พ่อแม่อยู่โรงพยาบาลบพ่อไปไหนก็ตามไปด้วยแต่พ่อก็ไม่ได้รู้ว่าลูกตามไป ตามไปเลยนะี่พอครบเจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็มาตามตัวโดยเจ้าหน้าที่เขาไปคอยตรงที่เกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เรียกเด็กมาเลยครบเจ็ดวันพอเรียกชื่อเด็กก็แวบ,บมาเลยอตรงนี้มันเป็นหน้าที่แล้วแล้วเจ้าหน้าที่เขต ก็พาตัวไปจูงมือเด็กไปบอกว่าเจ้านะมีกรรมเก่านะ<อ>เคยฆ่ามนุษย์อเอาไว้เนี่ยในตอนที่เขาเป็นเด็กวัยขนาดเดียวกับเจ้าเลยแหละอตอนนี้เจ้าน่ะหมดอายุไขแล้วแต่ว่าวิบากกรรมเจ้าน่ะยังมีอยู่ เจ้าเนี่ยจะต้องตายอย่างนี้อีกหลายครั้งนะ oh. เดี๋ยวเราจะพาเจ้าไปเกิดใหม่พอ oh. แล้วก็จูงมือเด็กพาไปหาบิดามารดาใหม่ครับแล้วก็ขณะนี้ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว oh. เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนเดิมครับ ลีบาก,กรรมชาติในอดีตก็มีอย่างนี้ตรงนี้นี่มันเป็นเรื่องฝันในฝันนะรเราฝันในฝันก่อนนั่งธรรมะเรื่องก็มีอยู่ว่าในอดีตสาวน้อยสี่ขวบนีเน้เคยเป็นแม่ทัพของพระราชาองค์หนึ่งถูกทรงไปตีหัวเมือง แล้วก็ตีได้ <Okay. S 1> ตีได้แล้วก็จับเจ้าเมืองแล้วครอบครัวสำเร็จโทษทุกคนเลย oh. โดยเฉพาะลูกของเจ้าเมืองซึ่งยังเด็กอยู่ได้ถูกมัดติดกับหลักแล้วก็เอาถุงผ้านี่คลุมทุบด้วยท่อนไม้จนตาย นี่กรรมที่ทำไว้ตอนเป็นนักลบก็เป็นนักรักด้วยพอออกจากบ้านแม่ก็พร้อมที่จะรักใครก็ได้<อ>ละจากโลกนั้นก็ไปตกนรกเพราะว่าห้าข้อเนี่ยครบหมดเลย<อ>เป็นแม่ทัพในกองเนี่ย<อ>มันต้องมีชั้นเชิงมีเทคนิคมีเล่เหลี่ยมมีอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกลศึกที่จะเอาชนะข้าศึก เมื่อพ้นนรกมาแล้วก็มาเกิดเป็นผู้หญิงเพราะกรรมที่เป็นนักรักเจ้าชู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดจนเป็นที่รักของทุกๆคนในปัจจุบันเนี่ยแนะนำสั่งสอนคนอื่นได้ทั้งทั้งที่สี่ขัวเพราะก็เคยเป็นแม่ทัพนี่แหละส่วนของกรรมี่ยก็ใช้กันมาแล้วในมหานรกใน อุสัตนรกรคขุมบริวารในยมโลกไล่เลยไปตามลำดับตอนนี้เป็นเพียงเศษกรรมเท่านั้นกรรมหลักๆใช้มาแล้วครับไม่ได้หนีมาเกิดนะลูกนะไม่ได้หนีมาเกิดจากสวรรค์ตามที่เข้าใจจากที่มีคนเขาบอกนะแล้วแล้วก็ตามที่เข้าใจก็ว่า พอถึงเวลาก็จะมาตามตัวกลับคืนนี้มาเกิดจากสวรรค์พอถึงเวลาจะสวรรค์ก็จะตามตัวกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะครับอันนี้มันเป็นวิบากกรมรมเออมันก็มีคนเชื่ออย่างนี้มือเงินนะตามตัวกลับสวรรค์เลยนะันยังก็ขึ้นง่ายนะ <laughs> ที่มาเจอเหตุการณ์พร้อมๆก,กันกับเพราะในชาตินั้นเองเนะี่ย ตัวแม่ในปัจจุบันนี้ก็ได้กเกิดเป็นพี่สาวพี่สาวซึ่งมีน้องชายเป็นแม่ทัพนั่นแหละอ oh. แต่พี่สาวนั้นไม่ได้เคยฆ่าใครนะครับเป็นเพียงสนับสนุนเชียร์ให้น้องชายเนี่ยไปออกรบให้กำลังใจเชียร์ทำให้เกิดความฮึกเหิม oh. ยินดีในการลบอ oh. พระชาตินี้เนี่ยบุญกรรมประจบเหมาะก็เลยมาเกิดเจอกันครคับแล้วก็มาเป็นแม่เป็นลูกกันการพูดเชียร์สนับสนุนทำไม่ต้องมาผ่าตัดกรามถึงสองครั้งแล้วก็เคยเจออุบัติเหตุอย่างนี้มากัะตั้งหลายชาติแล้วอส่วนสามีนะ่ะไม่ได้มีกรรมร่วมด้วยก็ได้ปลอดภัยครับ อาชีพนั้นก็เป็นสามีภรรยาก,กันมีความผูกพันกันมานะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนะลูกนะให้มันสั่งสมบุญไปให้มันเยอะๆชีวิตในสังสารวัตมันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวผลัดกันเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็น,นอะไรแต่อะไรวนะนเวียนกันอยู่แล้วแต่บุญแต่ก,กรรมที่ทำกันมาเนยะ บางทีเราไปเป็นลูกของเขาเป็นแม่บางทีเราเป็นแม่เขาเป็นลูก <Okay. S 1> บางทีเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นปีป่าน้าน้องน้าอาอะไรกันไปเนะี่ยมันมันเป็นอย่างนี้อนะชีวิตที่สังฆราว <Okay. S 1> านนสค่ะพระนพสัมมาสัมพุทธเจ้าถั้งตรัสไว้ว่าไม่มีใครที่ไเคยเป็นญาติกันเลย <Okay. S 1> เคยเกิดเป็นญาติแล้วเคยรวยกันมาแล้วก็ได้ เคยจนกันมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่รู้จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนแต่ตอนนี้สมัครใจจะไปรวยนพบบึงนะสาธุใช่หรือเปล่าจ๊ะ,ชะใช่ครับแล้วก็อยากจะรวยอย่างถาวรใช่ครับที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ยอมรวยแต่ชาติต่อไปยอมรวยแล้วยอมครับยอมแล้วซีโรล,ลาบแล้วยอมแล้ว เนี่ยมันหมุนเวียนเข้ามาอย่างนี้เพราะฉะนั้นให้สั่งสมบุญให้มากๆนะลูกนะแล้วก็อาทิศส่วนกุศสนแม่เขาแม้ว่าเขาเป็นกายมนุษย์ยังรับไม่ได้ก็มันจะมีจังหวะที่เขาพอจะรับได้ครับแต่กับปฏิบัติธรรมะให้เขาถึงธรรมกายแต่ถ้าหากว่าอยากให้เขา,ขาเกิดมาเป็นลูกอีกก็อพอจะมีทางนะเพราะว่าเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ในตอนนี้กับพอ่อแม่ใหม่ เดี๋ยวก็ก็ตายอีกอะอ๋อ oh. อายุเขาจะสั้นครับ <Okay. S 2> มีกี่ครัวก็ตายแล้วอ๋อก็อธิษฐานจิตเอาก็แล้วกันอ๋อ oh. นั่งรมะเยอะๆแต่ถ้ามาเกิดเป็นลูกของเราอีกเขาก็ตายอายุสั้นแล้วเราก็กลุ้มอีกกันนะครับ <Okay. S 2> ทุกข์อีก้ะยอไหมเขาอาศัยท้องมาเกิดตายบ,ายบาย่อยๆโดยเราไม่กลุ้มก็อธิษฐานไปนะลุงนะอ๋อ oh. เพราะว่าเรายังมีเวลาอยู่อายุตั้งเยอะ oh. สมมุติว่ามาเกิดกับเราตอนนี้เราอายุสักสามสิบปี oh. อีกสี่ปีเราก็สามสิบสี่เข้าตายมาเกิดในท้องเราเราเลี้ยงอีกสี่ปีเราก็สามสิบปดเข้าตายก็ไปเข้าท้องคนอื่นครับเรากลุ่มเราก็อธิษฐาน oh. อยากเข้ามาเกิดอีกอีกสี่ปีเขาตายเราก็สี่สิบสอง พอมาเกิดล้วเราก็สี่สหครับตายอีกแล้วกลุ่มอีกรอบที่สามที่สแล้วเขาก็กไปเกิดคนอื่นอเอาอย่างนี้ไหมลูกเบอร์ไม่เอาก็าไปคิดเอาพินิจพิจารณาเอาให้ทีนะาจะเอากันอย่างไร,รอธิษฐานเอาก็แลลวกันหรือว่าเราอธิษฐานให้เขาด้วยอนุภาพแห่งบุญขอยเขาพ้นเวรพ้นกรรมเร็วๆย่นย่อระยะเวลา <C <RA> C <TS> หรือไอมีโอกาสได้เข้าวัดแม่อายุยังยาวยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเนี่ยเอามาเข้าวัดก่อน <C <RA> C <TS> ให้ได้เห็นพระเห็นในมีโอกาสสั่งสมบุญปฏิบัติทรสองสามขวบสี่ขวบก <C RA C TS> ็นั่งไับพิธเห็นองพระเร็วกว่าแม่อีก <C <RA> C <TS> เออไออย่างนี้มีโอกาส <C <RA> C <TS> ที่จะพ้นเวรพ้นกรรมได้เร็วเข้าก็ อธิษฐานนอาจารย์นี่ก็เป็นเคส s t a r t สําหรับวันนี้โดยย่อส่งภาพถ่ายมาให้ดูน่ารักจริงๆนั่นแหละน่ารักจริงๆเลยเด็กทุกคนน่ารักเหมือนแมวเหมือนนกหงหยกชอบส่งกระจกทั้งวันเลยแปลกดีเหมือนกัน